สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับปอเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 นะครับอเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ 3 คู่อีกแล้วคัดเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มีโปรแกรมบราซิลซีเล่ที่คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้คัดเอามาเน้นๆเลย 3 ทีมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยขอพูดไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คู่ของวิกตอเรีย BA นะครับอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของครูไซโร่นะครับอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็วันนี้ครูไซโร่นั้นต่อในราคาปปนะครับ head to head ของคู่นี้ 3 นัดที่ผ่านมาครับเสมอกันไปนัดหนึ่งนะครับแล้วก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับล่าสุดที่เจอกันของคู่นี้จบเสมอกันไป2-2นะครับฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันของคู่นี้เจ้าบ้านอย่างวิกตอเรีย BA นะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับ4นัดที่ผ่านมานี่เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับมีเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมติดเลยนัดที่พวกเขาเสมอก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่พวกเขานั้นเสมอโครินเธียนไป0-0ครับแต่ด้านของครูเซโร่5นัดที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับยังไม่แพ้ใครครับมีเสมอไป2นัดแล้วก็ชนะมา3นัดแล้วนะครับล่าสุดก็เอาชนะพาวไมรัสไปด้วยสกอร์2-1นะครับนอกบ้านของครูเซโร่เองแพ้ไปเกมนึงครับเสมอมาเกมนึงแล้วก็ชนะไปถึง3เกมติดเลยทีเดียวนะครับส่วนด้านของวิกตอเรีย BA นะครับ5นัดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านแพ้ไป2เกมครับเสมอ2แล้วก็ชนะไปเกมนึงครับเจอกันในวันนี้นะครับผมเล่นในบ้านของวิกตอเรีย BA ครับโดยที่วันนี้ครูเชโร่นั้นต่อในราคาปปเท่านั้นเลยนะครับคู่นี้แม้ว่า head to head อาจจะกินกันไม่ลงนะฮะแม้ว่าล่าสุดคู่นี้อาจจะจบเสมอแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ของวิกตอเรีย BA นั้นไม่ดีจริงๆนะครับอย่างที่บอกเลย4นัดที่ผ่านมานี่แพ้รัวๆถึง3เกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเสมอไปเกมหนึ่งเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะฮะทางด้านของคูเชโร่กำลังมั่นใจเลยนะครับชนะมา2-3 เกมแล้วนะครับผมใน5นัดที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับบอกเลยว่าวันนี้คูเชโร่นะครับผมโอกาสที่จะบุกมาชนะฝั่งเจ้าบ้านนั้นมีสูงมากๆเลยนะฮะและก็คิดว่าน่าจะชนะเยอะด้วยนะครับวันนี้ให้คูเชโร่ชนะไป2-0นะครับคู่นี้ต่อครูเชโร่ในราคาปปไปได้เลยครับไปกันต่อในคู่ที่2กันเลยนะครับเราไปดูคู่ของบรากันติโน่ครับอันดับที่3ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเฮียนะครับอันดับที่7ของตารางคะแนนนะครับวันนี้บรากันติโน่นั้นต่อในราคาปปนะครับ head to head ของคู่นี้3นัดที่ผ่านมาครับบาเฮียชนะไปได้2นัดนะครับแล้วก็บรากันติโน่ชนะไปได้นัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดที่เจอกันเลยนะครับที่บรากันติโน่นั้นเปิดบ้านชนะไป2-1นะครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันคู่นี้เจ้าบ้านอย่างบรากันติโน่นะครับ5นัดที่ผ่านมามีแพ้ไปเกมนึงครับเสมอไปเกมนึงนะฮะแต่3นัดที่ผ่านมานี่ชนะรวดเลยนะครับแล้วก็ชนะแบบยังไม่เสียประตูเลยยิงประตูไปถึง9ลูกเลยทีเดียวนะครับล่าสุดก็ชนะวาสโกดากามาไปด้วยสกอร์2-0คาบ้านเลยทีเดียวนะครับทางด้านของบราเฮง5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาก็มีแพ้ไป3เกมครับชนะมา2เกมครับล่าสุดพวกเขาก็ชนะนาติโก้ไปด้วยสกอร์3-1นะครับนอกบ้านของบาเฮ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับนอกบ้านนี่แพ้มารัวๆ5เกมติดแล้วนะครับแล้วก็แพ้แบบยิงประตูได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นตลอด5เกมที่ผ่านมาเสียประตูรัวๆเลยนะครับนอกบ้านฟอร์มไม่ดีเลยนะครับทางด้านของบรากันติโน่5นาทีเล่นในบ้านนะครับมีแพ้ไปเกมหนึ่งชนะไปถึง4เกมเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเจอกันครับเล่นในบ้านของบรากันติโน่ครับบรากันติโน่ต่อในราคาปปเท่านั้นเลยนะฮะคู่นี้ head to head แม้ว่าอาจจะเป็นทางด้านของบาเฮียที่ดีกว่าแต่ล่าสุดก็บรากันติโน่ชนะมานะครับช่วงนี้นะครับบรากันติโน่ฟอร์มดีจริงๆนะครับชนะมา3เกมติดแล้วนะครับชนะแบบไม่เสียประตูด้วยทางด้านของบาเฮียนอกบ้านนี่แพ้มารัวๆ5เกมแล้วนะครับยิงประตูได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเสียประตูรัวๆเลยนะฮะเกมวันนี้ครับมาเยือนทางด้านของบรากันติโน่ที่ฟอร์มดีขนาดนี้น่าจะเป็นงานยากสำหรับพวกเขามากๆมากๆเลยนะฮะจึงคิดว่าเกมวันนี้ให้บรากันติโน่เปิดบ้านเอาชนะไป2-0นะครับคู่นี้ต่อบรากันติโน่ในราคาปอปไปได้เลยครับไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูคู่ของฟอนตาเลซ่านะครับอันดับที่17ของตารางคะแนนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของซานโตสนะครับอันดับที่18ของตารางคะแนนครับวันนี้ฟอนตาเลซ่านั้นต่อในราคาปอปนะครับ head to head ของคู่นี้ตลอด3นัดที่เจอกันมานะครับก็เป็นในด้านของฟอนตาเลซ่าที่ดีกว่าซานโตสชัดเจนเลยนะครับเอาชนะไปได้3นัดที่เจอกันเลยนะครับล่าสุดก็เอาชนะซานโตสไปด้วยสกอร์2-1นะครับแต่ฟอร์ม5นัดล่าสุดก่อนเจอกันคู่นี้ทางด้านของฟอร์ตาเลซ่านั้นไม่ดีเอามากๆเลยนะครับ5นัดที่ผ่านมามีเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับแพ้ไปถึง4เกมเลยทีเดียวนะครับยิ่งล่าสุดนี่แพ้กับฟลามิงโกไปถึง5-0เลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่า5นัดที่ผ่านมานี่พวกเขานั้นเสียประตูรัวๆแบบแพ้เกมศูนย์เยอะมากยิงประตูได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับเสียไปถึง11 ลูกเลยทีเดียวนะฮะตลอด5นัดที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านของฝั่งซานโตสผู้มาเยือนนะครับตลอด5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาก็แพ้ไป3นัดนะครับเสมอไปนัดหนึ่งชนะไปนัดหนึ่งครับล่าสุดพวกเขาก็แพ้กับโบตาโฟโกไป1-0นะครับนอกบ้านของซานโตสนะครับมีแพ้ไป3เกมครับเสมอมาเกมหนึ่งแล้วก็ชนะมาเกมหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดนะครับส่วนด้านของฟอร์ตาเลซ่าครับ5นัดที่เล่นในบ้านมีแพ้ไปเกมหนึ่งครับเสมอมา2แล้วก็ชนะไป2เกมนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเล่นในบ้านของฟอร์ตาเลซ่าครับฟอร์ตาเลซ่านั้นต่อในราคาปอปเท่านั้นเลยนะครับคู่นี้แม้ว่าฟอร์มการเล่นนะครับอาจจะเป็นฟอร์ตาเลซ่าที่ดีกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ของฟอร์ตาเลซ่านั้นแย่จริงๆนะครับอย่างที่บอกเลย5นัดที่ผ่านมานี่แพ้รัวๆเลยนะฮะแถม5นัดนี้ยิงประตูคู่แข่งได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับเสียประตูแบบเป็น10กว่าลูกเลยทีเดียวนะฮะเอาโฟร์เกมวันนี้กับซานโตสที่ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นัดหนึ่งนะฮะก็น่าจะสูสีกันแหละนะครับคิดว่าคู่นี้น่าจะจบเสมอซะมากกว่าเอาเฟยเลยให้ลองซานโตสไปแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ให้ทั้งคู่นั้นจบเสมอกันไป1-1แล้วกันครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่ครับที่เอาเฟยนั้นคัดออกมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้ทีเด็ดเน้นๆเลยนะครับจากบราซิลเซเล่นะครับก็วันนี้หากคุณผู้ชมได้ไหนที่จะตามเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ป3ครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้ที่คิดว่าน่าจะทำกำไรให้กับเราได้นะครับเฟยให้ต่อโคเชโลไป ได้เลยในราคาปอปอนะครับแล้วก็ต่อบรากันติโนไปได้เลยในราคาปอปอนะครับลองซานโตสไปได้เลยในราคาปอปอนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆกันไปเลยครับโคเชโลมาแน่นอนครับต่อไปได้เลยในราคาปอปอแล้วก็ต่อบรากันติโนไปได้เลยในราคาปอปอที่ได้เล่นในบ้านนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ